สวัสดีครับ Learn Excel with Pichart นะครับ วันนี้เรามาต่อ Basic Excel for Beginner นะครับ ตั้งแต่บทเรียนที่ 12 นี้เป็นต้นไปนะครับ เราจะไปด้วยเรื่องที่หลายๆ คนสนใจนะครับ เป็น Excel Calculation Function นะครับ ก็จะเป็นการพูดหลักการใช้แล้วตัวอย่างของการใช้ฟังก์ชันนะครับทั่วๆไปนะครับ ให้ได้รู้หลักการทั่วไปสำหรับมือใหม่นะครับ จะได้สามารถใช้ Excel ได้อย่างมั่นใจนะครับ ได้รู้วิธีใช้ ได้รู้วิธีในการใช้สูตรต่างๆ วิธีการเขียนสูตรต่างๆนะครับ สิ่งที่เราเขียนสูตร เราเรียกคนไทยชอบเรียกกันว่าเป็นสูตรเนี่ยนะครับ สูตรเหมือนกับสูตรคูณ เหมือนกับสูตรทำอาหาร เหมือนกับสูตรคำนวณต่างๆนะครับ เราเรียกเป็นสูตรนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในภาษา Excel เนี่ยเราเรียกว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ และในฟังก์ชันเนี่ยนะครับ มันไม่ได้เป็นแค่การคำนวณอย่างเดียวนะครับ มันมีฟังก์ชันว่าการทำงานนะครับ แปลตรงตามศัพท์แล้วเนี่ยคือฟังก์ชันเนี่ยแปลตามศัพท์จริงๆที่ฝรั่งเขาใช้กันเนี่ยเขาหมายความว่าเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานนะครับ มันจึงรวมความไปถึงการใช้ฟังก์ชันเพื่อคำนวณอย่างที่เราเข้าใจกัน รวมถึงฟังก์ชันที่ใช้เพื่อเก็บข้อมูลนะครับ รวมถึงฟังก์ชันที่ใช้เพื่ออ้างอิงหรือโยนค่าต่างๆออกมานะครับ มีการทำงานอยู่หลายๆแบบนะครับ แต่คนไทยเราเมื่อคิดถึงสูตรมักใช้คำว่าสูตรเพื่อคำนวณนะครับ เอาล่ะ ให้เข้าใจว่าความหมายของฟังก์ชันในภาษาของ Excel กว้างกว่าแค่การคำนวณบวกลบคูณหารยกกำลังนะครับ แต่ Excel ทำได้หมดนะครับ บวกลบคูณหารยกกำลัง Excel ทำได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าเขายังทำได้อย่างอื่นที่มากกว่าด้วยนะครับ เช่น ตัดข้อความอย่างเงี้ยครับ ไม่เป็นการคำนวณนะครับ แต่เป็นการดึงค่า เป็นการจัดการ เป็นการทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเซลล์ใน Excel นะครับ มีหลายฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับ ก็จะเอามาลองให้ดูนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาเรื่องของการคำนวณใน Excel นั่นแหละนะครับ คือการใช้ฟังก์ชันนะครับ เรามาลองดูนะครับว่าในบทเรียนนี้เราจะได้เรียนอะไรนะครับ บทเรียนนี้นะครับผมตั้งใจไว้นะครับเป็นการปูพื้นฐานนะครับ ฉะนั้นวันนี้จะเป็นการผมเรียกว่าถ้าเข้าใจตรงนี้ดีนะครับ ต่อไปในการใช้สูตรในการเขียนฟังก์ชันต่างๆนะครับ เรียกได้ว่ามีพื้นฐานที่แน่นนะครับทำงานได้แม่นยำขึ้นนะครับ เอาล่ะ อย่างแรกเราเข้าใจหลักการในการใช้ฟังก์ชันของ Excel นะครับ จากนั้นนะครับเราก็รู้จักการใช้เขียนฟังก์ชันแบบ reference cell นะครับ มันต่างกับการใช้สูตรธรรมดาทั่วไปยังไง การเขียนธรรมดาทั่วไปแบบคนใช้พิมพ์ดีดในคอมพิวเตอร์กันยังไงนะครับ จากนั้นเราก็จะเรียนรู้จักการเข้าใจพื้นฐานนะครับ เป็น basic ของการเขียนฟังก์ชันต่างๆ คือการ reference นะครับ การดึงข้อมูล การคำนวณข้าม worksheet ข้าม workbook ทำได้ยังไงนะครับ เรามาดูกันนะครับ เนื้อหาก็ประมาณนี้นะครับ มี 3 สิ่งที่จะเรียนนะครับ เอาล่ะ เราไปที่นี่เลยนะครับ ผมมีไฟล์ตัวอย่างที่ใช้เพื่อสอนนะครับ ก็ตารางนี้ก็คุ้นๆนะครับ ตารางคุ้นๆที่เราฝึกกันมานี่แหละนะครับ แล้วก็มีตัวเลขนะครับ เราเป็นตัวเลขของสกอร์1นะครับ สกอร์1สกอร์2นะครับ เอาล่ะนะครับ สถานการณ์สมมุติคือนะครับ ผมจะรวมตัวเลขของ 5 คนแรก 1 2 3 4 5 คนที่ 6 คนที่ 7 นี้ไม่เกี่ยวนะครับ ตอนนี้ไม่เกี่ยว ผมใส่เป็นสีดำไว้ก่อนนะครับ ไม่เกี่ยว ผมจะทำงานกับ 5 คนนี้นะครับ ในการคำนวณนะครับ ผมยกตัวอย่างในการคำนวณ 1 อย่างนะครับ เพราะผมจะเล่าเรื่อง basic ของการ calculation นะครับ ฉะนั้นผมจะเล่าด้วยสูตรของการรวมข้อมูลนะครับ รวมข้อมูลเข้าด้วยกัน รวมข้อมูล รวมจำนวนเข้าด้วยกันนะครับ รวมจำนวนนะครับ ฉะนั้นแรกสุดนะครับ ในการคำนวณของ Excel นะครับ สามารถทำได้นะครับ ทั้งหมด 3 แบบนะครับ อย่างแรกเลยคือการพิมพ์เข้าไปตรงๆอย่างนี้นะครับ พิมพ์เท่ากับ เห็นไหมครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ แล้วก็พิมพ์เลข 100 นี่นะครับ เลข 100 อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเราก็พิมพ์เลข 100 บวกด้วยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลย บวกด้วย 40 นะครับ บวกด้วย 70 นะครับ แล้วก็บวกด้วย 30 แล้วก็บวกด้วย 50 นะครับ การพิมพ์เข้าแบบนี้โดยตรงเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการใส่การคำนวณด้วยค่าคงที่นะครับ ซึ่งภาษาในโปรแกรมภาษาในการเขียนทั่วไปเรียกว่าค่า constant นะครับ ตัวย่อเขาจะเป็นตัว k นะครับ ค่า constant นะครับ ฉะนั้นถ้าเรากด enter นะครับ เราก็จะได้ค่าคำตอบเท่ากับ 290 เพราะเรารวมค่าของ 1 2 3 4 5 ค่าไว้ด้วยกันนะครับ อันนี้คำนวณมาไม่ครบนะครับ ผลลัพธ์ผม copy อันนี้นะครับ วางไว้ที่นี่นะครับ copy ไปวางไว้ที่นี่นะ enter นะครับ จากนั้นนะครับผมโชว์สูตรด้วยการใส่ไอ้ตัวเครื่องหมาย string ไว้หน้าสูตรเนี่ยนะครับ จะได้โชว์สูตรไว้นิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นการคำนวณแบบพิมพ์เข้าไปโดยตรง หรือใช้ค่าคงที่นั่นเองนะครับ ผมจะเขียนว่าเป็นค่าคงที่นะครับ ใส่ด้วยค่าคงที่นะครับ ซึ่งก็เป็น Excel เป็นวิธีการทำงานของ Excel มือใหม่หลายคนนะครับ โดยเฉพาะ Excel ที่เพิ่งมาใช้งานใหม่ๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เคยใช้กับพิมพ์ดีดใช้กับเครื่องคิดเลขมานะครับ ก็มาใช้ที่นี่นะครับ ก็มักจะใช้วิธีนี้ด้วยการพิมพ์ค่าคงที่เข้าโดยตรงนะครับ ผมนะครับคำนวณที่นี่ก็ได้แบบนี้นะครับ เป็นการเขียนแบบนี้ได้คำตอบแบบนี้นะครับ ตัวนี้ 140บวก70บวก30 ผมขาดบวกไป 1 ตัวบวกอะไรครับ ผมบวก 50 ถึงไหมผมลืมบวกเลข 50 ได้ 290 นะ นี่คือวิธี input นะครับ วิธี input เอาล่ะวิธีที่2นะครับนอกจากการใช้ค่า constant นะครับค่าคงที่ไปแล้วเนี่ยนะครับเรามีอีกอย่างหนึ่งคือการใช้ reference cell นะครับจำได้ใช่ไหมครับ reference cell ใน Excel ที่ผมบอกนะครับ Excel เขาเรียกตัวเองนะครับเรียกหน้ากระดานงานของเขาเนี่ยครับเขาเรียกเป็นจุดต่างๆที่เรียกว่าเป็นเซลล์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 ต่างๆนะครับแล้วเขาเรียกตัวเขา เสมอเลยนะครับเขาเรียกอย่างนี้นะครับเขาเรียกตัวเขาเป็น F2 หมายถึงสิ่งที่อยู่หมายถึงตำแหน่งนี้นะครับหมายถึงตำแหน่งนี้เรียกว่า F2 ตำแหน่งนี้เรียก F3 ตำแหน่งนี้เรียก F4 F5 F6 นะครับ เขาเรียกตัวเขาเรียกว่าสิ่งที่เราเรียกเขาว่า F2 F3 F4 F5 F6 เนี่ย คำว่า F2 F3 F4 F5 F6 เนี่ยเราเรียกว่าเป็น reference cell นะครับเป็นเซลล์ที่ใช้อ้างอิงให้ Excel รู้จักนะครับฉะนั้นในการคำนวณนะครับเราสามารถใช้ reference cell ในการทำงานได้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องพิมพ์ค่า constant เข้าไปแบบนี้เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นสมมุติผมจะรวมข้อมูลนะครับจากนี่ F2 ถึง F6 นะครับผมก็สามารถพิมพ์สูตรเท่ากับเข้าไปนะครับอ้อลืมบอกไปนะครับในการพิมพ์ในการคำนวณในการใช้ฟังก์ชันทุกครั้งต้องขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับเสมอนะครับการใส่เท่ากับเป็นการเรียกบอกให้ Excel รู้ว่าเซลล์นี้เราจะคำนวณนะครับ โอเคนะครับเราก็ เลือกมาที่นี่เห็นไหมครับผมบอกว่า reference cell 1 นะ คือที่ F2 นะผมจะบวกกับ reference cell ที่ 2 ก็คือ F3 บวกกับ แล้วก็บวกกับ แล้วก็บวกกับ reference cell ที่ F6 กด enter นะครับผมได้ 290 เหมือนกันนะครับ2อย่างนี้เขียนต่างกันนะครับสะดวกต่างกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องจำไว้เลยคือนะครับการใช้สูตรของ Excel นะครับการใช้ฟังก์ชันเนี่ยครับการใช้ฟังก์ชันของ Excel นะครับ function Excel เนี่ยนะครับมันเป็นการ ใช้แบบ pull นะครับ pull คืออะไรครับ pull คือเป็นการไปดึงค่าเข้ามาใช้นะครับเอาค่านั้นมาทำงานที่นี่ นะครับไม่มีการโยนค่าจากที่นี่ไปใส่ที่โน่น นะครับการเขียนสูตรเป็นการดึงค่าเอามาใส่ที่นี่เสมอ นะครับ ฉะนั้นความหมายของตรงนี้คืออะไรครับความหมายคือตรงนี้คือบอกว่าผมไปเอาค่า F2 F3 F4 F5 F6 บวกกันเอามาใส่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าผมเขียนสูตรที่นี่แล้วผมก็ไปดึงค่าจากตรงนี้เอามาใส่ตรงนี้ นะครับสิ่งนี้เรียกว่าการเขียนสูตรแบบการใช้ฟังก์ชันแบบ pull นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้แบบ push ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าไม่อยู่ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ โอเคนะครับ ฟังก์ชันทั้งหมดเป็นแบบ pull นะครับ แบบดึงมาทั้งหมดเลยนะครับ ข้อแตกต่างของเซลล์นี้กับเซลล์นี้ต่างกันยังไงครับ เนื่องจากเราบอกค่านี่เป็นค่าคงที่นะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าแม้ว่าผมเปลี่ยนค่าที่นี่คนนี้เปลี่ยนคะแนนเป็น 90 สิ่งคำนวณก็ยังอยู่ที่ 90 เสมอ เพราะเป็นค่าคงที่เลขร้อยไม่เปลี่ยนตามตรงนี้ นะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบ reference cell ข้อดีมันคือ ดีคือนะครับ ดีคือสังเกตไหมครับ ตอนนี้กลายเป็น 280 แล้วจาก 290 เพราะค่า 100 ถูกลบไป 90 เหลือลบไปเหลือแค่ 90 เห็นไหมครับ ฉะนั้นไม่ว่าค่านี้จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ตามนะครับ การคำนวณของเราก็เปลี่ยนแปลงไปจะเปลี่ยนแปลงตามไปเสมอ นะครับ สิ่งนี้เรียกว่าประโยชน์และข้อดีของ reference cell นะครับ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนการคำนวณใดๆที่เซลล์นี้เลย การคำนวณจะถูกต้องเสมอ เมื่อข้อมูลต้นทางเปลี่ยนปลายทางจะถูกต้องเสมอ นะครับ อันนี้เรียกว่าใช้แบบ reference cell แต่ยังไม่ได้ใช้ฟังก์ชันของ Excel นะครับ ใช้เพียง operator นะครับ operator ก็คือเครื่องหมายบวกลบคูณหารยกกำลังนี่แหละนะครับ อยู่ใน Excel เขาก็มีเขารู้จักนะครับ ตอนนี้เรียกว่าทำงานเหมือนกับ เครื่องคิดเลขนะครับ เพียงแต่ใช้ reference cell เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะเราทำการบวกลบคูณหารเองนะ เรียกว่าการใช้คำนวณแบบ reference cell นะครับ แล้วใช้ operator ปกตินะครับ แต่อันที่3เนี่ยนะครับ จะเป็นการคำนวณแบบใช้ฟังก์ชันจริงๆนะครับ แล้วก็ใช้ reference cell ช่วยด้วยนะครับ ในฟังก์ชันสามารถเขียนได้ทั้งค่าคงที่ นะครับ แล้วก็ใช้ reference cell ได้ด้วยนะครับ และสิ่งที่จะสอนทั้งหมดในเรื่องราวต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการคำนวณแบบฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ใช้ reference cell ทั้งสิ้นนะครับ เอาล่ะนะครับ ฟังก์ชันนะครับ ตอนนี้ผมใช้ฟังก์ชันที่ Excel เขาเรียกว่าฟังก์ชัน sum นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะฟังก์ชันว่ามีอะไรเยอะแยะนะครับ เรายกตัวอย่างให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมยกฟังก์ชันมาอย่างหนึ่งเรียก sum นะครับ sum แปลตามตรงตามตัวภาษาอังกฤษแปลว่ารวม รวมจำนวนนะครับ รวมจำนวน ฉะนั้น sum นะครับก็มี เนี่ยนะครับเขาเรียกว่ามีฟังก์ชัน argument อยู่ นะครับ ก็คือ sum ค่าไหนไปค่าไหนบ้างนะครับ อย่างนี้นะครับ sum ค่านี้ค่าที่ 1 คือค่า 9 นะครับ ใส่ค่าที่ 2 ค่า 70 ใส่ค่าที่ 3 เป็นค่า 70 ใส่ค่าที่ 4 ไปเรื่อยๆ ได้เรื่อยๆ เห็นไหมครับ พอเราใส่ค่าที่ 5 เขาก็เพิ่มค่าที่ 6 ให้เราเรื่อยเหมือนกับว่าถามเราว่าเราจะเพิ่มหรือเปล่า เพิ่มหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นการใช้ฟังก์ชัน argument นะครับ เป็นการระบุเซลล์แบบ reference cell ธรรมดา ผมกดโอเคนะครับ อ่านสูตรเห็นไหมครับ สูตรถูกคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาคอมมาคอมมานะครับ เครื่องหมายคอมมาคือการบอกว่าเป็นการแบ่งนะครับ แบ่ง argument ต่างๆ หลาย ๆ ตัวของเขาออกเป็นส่วนๆ นะครับ สูตรนี้นะครับสามารถเขียนใหม่ ฟังก์ชันนี้สามารถเขียนใหม่ด้วยการใช้ reference cell ช่วยอีกแบบหนึ่งคือสามารถลากพื้นที่แบบนี้เลยนะครับ ลากพื้นที่จาก F2 กดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ ลากไปเลยนะครับ ถึง F6 นะครับ บอกว่าให้รวมจำนวนตั้งแต่ F2 ถึง F6 นะครับ กด Enter ได้ค่าเท่ากับ 310 เหมือนกัน ตรงนี้นะครับใช้การใช้ฟังก์ชันกับการใช้ reference cell แบบนี้นะครับ เนื่องจากเราใช้ reference cell เหมือนกันทั้งสองอย่าง ฉะนั้นไม่ว่าเราจะเปลี่ยนค่านี้เป็นอะไรนะครับ เลขเปลี่ยนตามเสมอ นะครับ เลขเปลี่ยนตามเสมอ นะครับ เห็นไหมครับ กลายเป็น 300 ผมใส่กลับไป 100 นะครับ กลายเป็น 310 นะครับ โอเคไหมนะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้ reference cell นะครับ แต่ข้อดีของการใช้ฟังก์ชันต่างจากการบวกลบคูณหารนะครับ บวกลบคูณหารดูนะครับ ผมสามารถบวก ผมบวกไปนะครับ แล้วผมไปที่ข้อมูลที่ 2 ผมนะครับ ดูนะครับ เข้าไป data 2 นะครับ แล้วบวกด้วยนี่ นะครับ บวกด้วยนี่ เขาไปหยิบค่าของ F2 มาให้ด้วย เห็นไหมครับ ในนี้ก็ทำได้นะครับ นี่ก็สามารถทำได้ นะ ไปหยิบค่านี้ทำได้เหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันเลย นี่คือการใช้ reference cell นะครับ ถ้าเราไม่ใช้ reference cell แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเราก็ต้องตามไปดูใช่ไหม เราต้องตามไปดูว่าไอ้เจ้า data 2 เนี่ย คนเนี้ยได้เท่าไหร่ อ๋อ ได้ 100 ใช่ไหมครับ ว่าแล้วเรากลับมาเขียน 100 บวกด้วย 100 ถูกไหมครับ ถ้าเราไม่รู้นะ แต่พอเรารู้ครับ เราก็ใช้ reference cell ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ไป reference cell data 2 นี่มาเลยนะครับ เอาล่ะนะครับ นี่คือฟังก์ชัน นี่คือนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่สามารถสะดวกเท่าเราในการใช้แบบนี้นะครับ แบบฟังก์ชันจะเร็วกว่านะครับ สามารถใช้ reference cell แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าตัวบวกบวกบวกเนี่ยนะครับ ไม่สามารถลากพื้นที่ได้นะครับ พื้นที่เรามีกี่จำนวนต้องบวกบวกไปหมด นี่คือข้ออ่อนของมันนะครับ ผมลองเปลี่ยนใหม่นะครับ ใช้แบบนี้นะ สังเกตไหมครับ ผมลากพื้นที่ได้นะครับ แต่เจ้านี่ผมลากพื้นที่ไม่ได้ ดูนะครับ ผมจะบวกนะครับ ผมจะบวกทุกอันเข้าด้วยกัน ผมลากยังไงครับ ผมและบอกว่า F2 บวกกับสมมุตินะครับ บวกกับ F3 ถึง F6 นะครับ บวกกับ F3 เนี่ยถึง F6 เนี่ยนะครับ นี่ถ้าผมบวกแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิด F3 ถึง F6 ได้ 180 มันบวกแค่นี้กับนี้ เห็นไหมครับ มันไม่ทำงานในส่วนนี้ให้ เห็นไหมครับ ไม่ทำงานให้ ทำงานแค่ F2 บวก F3 ถึง F6 เนี่ยไม่รู้ละแปลว่าอะไร คำนวณได้แค่ 180 เห็นไหมครับ 180 คือค่านี้กับค่านี้เท่านั้นเองนะ ฉะนั้นข้อด้อยของการใช้แบบบวกบวกไปเนี่ยนะครับ บวกบวกไปเนี่ย มันไม่สามารถลากพื้นที่ยาวๆได้นะครับ เราต้องบวก และเราต้องใส่เครื่องหมายบวกทุกครั้งเลยนะครับ นี่นะครับ F2 บวก F3 ใช่ไหม แล้วก็บวก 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 เห็นไหมครับ มันทำให้เราต้องบวกทุกครั้งทุกครั้งเลย F2 F3 F4 ลืมหายไปบางตัวด้วยนะครับ F2 F3 บวกด้วย F3 บวกด้วย F4 แค่ทำแบบนี้เราก็เริ่มจะงงแล้วใช่ไหมครับ บวกด้วย F5 แล้วบวกด้วย F6 นะครับ ได้ 310 นะครับ ถูกแล้วนะครับ ซึ่งต่างจากการใช้สูตร sum นะครับ sum ฟังก์ชัน sum เมื่อเราเปิดฟังก์ชันเสร็จปั๊บเราลากพื้นที่ได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปคอยพิมพ์บวก พิมพ์บวก พิมพ์บวกนะครับ enter นะครับ แล้วก็มีคนถามว่า อ้าว อย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะ sum แบบข้ามข้ามกันทำยังไงครับ นะครับ ข้ามข้ามกันทำยังไง ขณะที่อันนี้เราสามารถข้ามได้นะครับ เช่น เราต้องการเราไม่เอา F4 เราข้ามไป F5 F6 เลยนะครับ ข้ามไป F5 F6 เลย ก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เราไม่เอา F4 นะครับ เราไม่เอาตัวนี้นะครับ เราข้ามไป F5 F6 เลย ตัวนี้ทำยังไงครับ ตัวนี้ก็ทำได้ครับ sum ดูนะครับ สามารถ sum หยิบทีละตัวก็ได้ โดยระบุอย่างนี้นะครับ คลิกที่ F2 นะครับ แล้วก็คลิกกด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิก F3 ข้ามไป F5 ข้ามไป F6 ถูกไหมครับ ไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกบวกกด Ctrl ไว้ครั้งเดียว แล้วก็คลิกคลิกคลิกสิ่งที่เราต้องการเลยนะครับ กด Enter ได้ 260 เท่ากันนะครับ ดีกว่านั้นอีกนะครับ ถ้าเซลล์นี้เป็นเซลล์ที่ต่อเนื่องกันแล้วมีข้อมูลเยอะๆนะครับ ถ้าเราใช้สูตรนี้นะครับ เราต้องบวกทีละตัวทีละตัวที่อยู่ในช่องว่างระหว่างนี้ถูกไหมครับนะแต่สำหรับวิธีการใช้สูตร sum หรือฟังก์ชัน sum นะครับ เราสามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ ลากพื้นที่นี้เห็นไหมครับ ลากพื้นที่นี้เสร็จนะครับ ใส่ลูกน้ำนะครับ แล้วไปลากพื้นที่นี้นะครับ วงเล็บปิดนะครับ enter ได้ค่าอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ ผมเอาพื้นที่นี้กลับมานะครับ ไม่ปิดพื้นที่นี้โชว์นะครับ ให้เป็น 10 item นะครับทำให้มันเห็นความแตกต่างกันนะครับ สมมุติผมจะบวกพื้นที่ข้ามนะครับผมไม่เอา 4 แล้วผมจะบวก 5 ดูนะครับ สิ่งที่ทำคือบวกด้วย บวกด้วย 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 แล้วก็บวกด้วยนะครับ บวกทุกตัว เพราะเราไม่สามารถสร้างพื้นที่ลากพื้นที่ยาวๆได้นี่ใช่ไหมนะครับ ก็ได้ 672 นะครับ แต่ถ้าเราใช้ฟังก์ชัน sum มันง่ายขนาดนี้เลยนะครับ พิมพ์สูตรปล่อยมือหมดเลยนะครับ พิมพ์สูตร sum ฟังก์ชัน sum เปิดไว้ แล้วก็ลากพื้นที่นี้1พื้นที่1นะครับ กดคอมมา1ครั้ง ข้ามไปพื้นที่ที่ 2 ลากพื้นที่นะครับ enter ปิดวงเล็บได้เลย ตอบ 672 เท่ากันเป๊ะนะครับ ฉะนั้นนะครับสูตร sum ฟังก์ชัน การใช้ฟังก์ชันในการคำนวณเนี่ยนะครับ จึงมีความยืดหยุ่นสะดวกมากกว่าการใช้ค่าใช้โอเปอเรเตอร์ธรรมดานะครับ จากนั้นนะครับ การคำนวณของเรายังสามารถคำนวณข้าม worksheet ได้อย่างนี้นะครับ ถ้าผมต้องการจะเพิ่มจำนวนนี้ผมทำยังไงครับ ไปที่อีกชีตหนึ่งนะครับ ผมก็ใส่ลูกน้ำตรงนี้ ถูกไหมครับ แล้วเขาก็รอรับ number ตัวใหม่ของผม ว่าแล้วผมก็ไปที่ data 2 หากผมต้อง sum พื้นที่นี้ทั้งหมดดูนะครับ ผมก็ลากพื้นที่ไปกด enter สุดผมก็ได้จำนวนแล้วนะครับ ต่างจากอันนี้นะครับ ถ้าอันนี้ผมต้องการจะไปบวกค่าทั้งหมดของหน้าโน้นทำยังไงครับ ผมก็ต้องบวกถูกไหม แล้วมาที่ค่านี้แล้วทำไงครับ บวกทีละค่า ถูกไหมครับ บวกทีละค่า บวกทีละค่านะครับ เห็นไหมครับ มันสะดวกกว่ากันเยอะในการใช้ฟังก์ชัน sum นะครับ ไปถึงค่าไหนแล้วก็ไม่รู้ครับ สมมุติว่าผมคลิกถูกแล้วกันนะครับนะครับ ครบหมดทุกค่าแล้วผมกด enter นะครับ ได้ 1,374 เท่ากันนะครับ ยิ่งกว่านั้นนะครับ การใช้ฟังก์ชัน เรายังทะลุไปถึง workbook ใหม่ได้ด้วยนะครับ นี่คือเราทำงานอยู่ใน workbook เดียวกันแต่ต่างชีตเห็นไหมครับ การใช้สูตรของเรานะครับ ใช้ฟังก์ชันนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่ามันต้องข้าม workbook ทำยังไงนะครับ ว่าแล้วผมมี Data 3 นะครับ บังเอิญเรามี Data 3 มาด้วยนะครับ Open นะครับ Open ไปที่ Teach File แล้วเปิด Workbook 3 Open นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้ผมมีไฟล์ 3 ไฟล์แล้วนะครับ xlsx นะครับ โอเคนะครับ ผมจะ sum ไปที่ไฟล์เดิมของผมนะครับ ว่าแล้วผมก็ไปที่ view แล้วก็ไฟล์พอดีไฟล์ผมไปอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับswitch window ผมกลับไปที่ไฟล์ basic ของผมนะครับ นี่ ผมจะ sum เพิ่ม ถ้าผมต้อง sum ที่นี่ ผมก็แปลว่าต้องอะไรครับ ต้องบวกนะครับ แล้วก็ไปที่ workbook นั้นนะครับworkbook นั้นอยู่ที่ไหน switch window ไปที่นี่ แล้วก็มาหยิบค่านี้นะครับ enter นะครับ ค่าเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าผมก็ต้องไปบวกมันทุกๆ ตรงนี้เรียก formula bar ถูกไหมครับ ตรงที่เราเขียนสูตรเนี่ยนะครับ เขียน formula bar นะครับ เรียก formula bar สามารถขยับขยายได้นะครับ ขยายได้นะครับ ขยับ สามารถ drop แบบนี้ลงไปได้เลยนะครับ นะ หรือกลับขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ นะครับ แล้วก็สามารถดูบรรทัดถัดไปบรรทัดข้างบนได้ด้วยนะครับ แต่ขยายได้นะครับ เอาล่ะนะครับ แปลว่าเราต้องไปบวกทีละทีละเลยนะครับ เนี่ยครับ เราไปที่นี่แล้วบวกอันต่อไปนะครับ เยอะไปหมดนะครับ แต่การใช้ sum เราก็สามารถ sum ได้เลยนะครับ ก็ใส่แค่คอมมานะครับ แล้วไปที่ workbook book นั้นนะครับ แล้วก็ sum พื้นที่มาเลยครับ กด enter ทีเดียวได้ข้อมูลมาหมดเลยนะครับ นี่เป็นพื้นฐานของการเขียนฟังก์ชันของการใช้ reference cell ในฟังก์ชันของ Excel นะครับ ก็เป็น basic นะครับ ผมว่านี่เป็น basic เป็นความเข้าใจพื้นฐานก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับ ประโยชน์ของการใช้นะครับ บางคนไม่พยายามฝึกที่จะใช้ฟังก์ชันและ reference cell นะครับ พยายามใช้แบบนี้นะครับ ใช้ operator ปกตินะครับทำให้คุณทำงานเหนื่อยตลอดเวลานะครับ เวลาคุณจะแก้อะไรสักอย่างก็ยากนะครับ จะต้องแก้ต้องมาเอาเซลล์ไหนออก เอาเซลล์ไหนอย่างเงี้ยครับ มันยุ่งยากไปหมดเลย มันเยอะ มันวุ่นวาย เห็นไหมครับ ขณะที่สูตรของ Excel จริงๆ เขาแค่นี้เองนะครับ นะ การใช้ฟังก์ชัน ฉะนั้นจงมองว่าฟังก์ชันเป็นเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้นะครับ จงเรียนรู้ที่จะใช้ฟังก์ชันนะครับ อย่านึกแค่ว่า เอ้ย มันลำบากต้องเรียนไม่เรียนดีกว่านะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฟังก์ชันเป็นเครื่องมือที่ช่วยนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราใช้ฟังก์ชันแล้วนะครับ มันก็จะสามารถใช้ reference cell เหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ sum ข้าม worksheet เห็นไหมครับ แล้ว sum ข้าม workbook เห็นไหมครับเขาสามารถ sum ให้เราได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็เป็น basic เป็นความเข้าใจพื้นฐานของการใช้ของการคำนวณของการใช้ฟังก์ชันแบบ Excel นะครับ สิ่งที่เน้นที่นี่มี 2 อย่างคือ 1 ฟังก์ชันเป็นแบบ pull นะครับ ไม่สามารถโยนค่าไปใส่ที่เซลล์ อื่นๆใดได้นะครับ มีแต่เป็นการดึงค่ามาเท่านั้นนะครับ 2 นะครับ เราสามารถเขียนนะครับฟังก์ชันลงไปนะครับที่เซลล์ต่างๆ เราสามารถข้ามได้นะครับ ข้ามได้นะครับ การใช้ reference cell ช่วยให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มีการเปลี่ยนปรับผลการคำนวณอัตโนมัติให้ทันทีเมื่อมีการเปลี่ยนเซลล์นะครับ โอเค เมื่อมีการเปลี่ยนค่าในเซลล์โทษทีนะครับ โอเคนะครับ ฉะนั้นเราเข้าใจหลักการนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วคลิปถัดไปผมก็จะพูดเรื่องอื่นที่สำคัญเป็นพื้นฐานของการใช้ฟังก์ชันใน Excel นะครับ ต่อๆไปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ หวังว่าจะได้ปรับความเข้าใจหลายคนใช้ฟังก์ชันมาเยอะ แต่ไม่เคยเข้าใจพื้นฐานตรงนี้นะครับ เรียนรู้และเข้าใจตั้งแต่บทนี้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ